ครับ ขณะนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการตลอดจน ตัวแทนองค์กร ครับ เป็น สมแล้วนะครับที่ท่านเป็นเจ้าของสโลแกนที่ว่าสกลนครเมืองแห่งความสุขท่านก็ไปทักทายนะครับโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญท่านผู้ว่านายธรรมะ
หาเบอร์ไปจ้อ
บุญสัมหะครับ
ให้
มีควนใครมีบน
ให้เราอย่างดีหาเบอร์ไปจ้อ
บนปราสาทบนประดับดินเนี่ยมีบนตะยอง บนอวาบุกบนข้าวจี่นะคะมีตุงมีบนพระเวทนะคะมีบนกฐิน
ชนเผ่าไทโซ่ผู้ถือป้ายนะคะนางสาวจิราภาภาสุหรือว่าน้องเอมนะคะและนางสาวจิรพร
โชว์ไทยเด้อมีก้อนกระมูรักนะคะ ก็เจ้าโชว์ธิดาโซกระมอไห้กระมอนเกีย
วิถีชนเผ่าไทโซ่นะคะส่วนใหญ่พึ่งและจุนเจือแก่มิตรสหายได้ตลอดมาค่ะ
ระดับตาเปิดคลุงโชว์ให้กับเพิ่ง กระแตกเพิ่ง ซับเพิ่งตรงตรงตะลิงช่วยหัวช่วยจ่าจำตวงตามตัวไอมีช่วยเสียช่วยพูดต่อตะแม่ต่อตะกระปังเสียกระปังจะทวกยินทึนกลอนะคะ
ครับโอกาสนี้ก็ขอต้อนรับท่าน โกมุตทีคขนานนท์นะครับท่านนายกเทศ ท่านนายกเทศมนตรีนครสกลนครนะครับขอขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้และก็ทราบว่าท่านยังมอบ ทุนสมทบการจัดงานในครั้งนี้อีกด้วยคณะกรรมการขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้สำหรับท่าน โกมุตทีคธนานนท์ขอขอบพระคุณมาก
โดยกำนัน ตำบลอุ่มจานนะคะรอ
อุ่มจานนะคะนางสาวปานทิพย์สิงห์วงศาและนางสาวรัตนาวดีต้นเกตค่ะ ลำดับที่สองนะคะชุดเทิดพระเกียรติผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์
เริ่มแล้วค่ะพี่น้อง มาแล้ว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  แห่เจ้าเมืองพระไอ้เจ้าเมืองกุสุมาลย์ค่ะพี่น้อง ยายยายยิ้มหนึ่งยายอย่าไปยิ้ม รอรอ สวยๆค่ะคุณยาย ยายเป็นแมทเป็นแมทเป็นแมท อ๋อบัพพาสวยสวยสวยเว้ยจ้างจ้างแม่ สวยสวยบอยจ้าคุณแมทขนาด สวยยังเลยคุณครู โอ้ย อันนี้
มัดจีแบบมันกระเทียกเลยมัดเนาะ เออสะดุ้งน้อยก็มี ตอนนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ของก่อนนะแม่ทักไปหมดนะ
ปัดสมะ
ไม่รู้อยู่ไหน
ปัดสมะจะไหนดอมาลำซิ่งจบจะได้มาลำซิ่งจบจะได้
จบ จบอายุไม่ถึงร้อยปี
เอาต่อ โซเร่งแล้วพี่นางเอ้ยไปย่างไป ไปย่างไปจะเล่ามาไล่หรอวะ โตละขบวนละ โตโต
พี่อุ้ยพี่อุ้ย
ที่สกุลโฮเท่า เข้ารักษา
เออ
พี่พี่
รักษา
ริ้วขบวนที่ห้า
ศิลปะ
จากองค์การบริหารส่วนตำบล
โอ้แม่ ก้อนอะไรล่ะ
ที่นี่เลยค่ะ
แล้วก็ตามด้วยริ้วที่หกขบวนจากตำบลนาโพ
ชาแนลขึ้นนอก มูลเน่ามรดก มีเฮอซาบเพื่อสูง กันแล้ว
ริ้วขบวนหมอเหยา ซึ่งยังคงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณี ขอบคุณสำหรับ ท่านผู้ชมทั้งสองข้างทางนะครับ
ขบวนโซ่ล้ำลึกมาแล้วนะคะแห่เจ้าเมืองกุสุมาลย์ค่ะพี่น้อง มาแล้ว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  นะคะ มาแล้วค่ะพี่น้องสวยงามค่ะ สวยงามสวยงามสวยงาม สวยงามมากค่ะ สวยมากเลยค่ะ ยาย
เออจ้าจะได้ก็มีสักคนที่จังสิ
ยุ่มแต่ยุ่มเม็ดแต่ยุ่มเม็ด <laughs> แต่ยุ่มยุ่มอีกสวยมากค่ะ เจ๊สวยมากเลยค่ะเจ๊นะโอ้ยสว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 ย สวยมากเลยค่ะ สวยค่ะ <laughs> เอฟ ซี แม่หญิง สวยค่ะ จ้าบอส แม่ตีตะเทา จ้ารอจ้ายันโซวิไลเนาะ
อ่าได้ก็ยึดตึกเนี่ย
เออ อ๋อเป็นแรกขบวนเหรอเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เพื่อที่สุดสายประมาณสามโลพนละอ้าวโพนโพนใครมังบรรยากาศดีเนาะยายเนาะ
บรรยากาศดีขนาด
ใส่ซ้ำมาให้ละบะโอ้ใส่เงียนมาลำให้เงียนมาลำซิ่งไง โอ้คักขนาด โทษค่ะพี่น้อง
บ่ได้ออกจากนี้เลย ดีมากยัง ว่ามาแล้วเราก็เดินเข้าเลยลูก ถ่ายรูปได้ลูกเอ้ยเอเซฟเอเว่นเอเว่นอย่าง
เอเว่นเอเว่น
เซเว่นเซเว่น
<laughs> เอเว่น คุณแม่เนี่ยก็เอเว่นเนาะ
จอยลูกน้องไปได้แล้วลูกน้อง
เออก็ลูกน้องเจ้าเหรอเบอร์โอ้ย
เรื่องหาผัวนะ
ปอโท สวยสวยค่ะสวย สวยสวย สวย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  งามขนาดโอ้อลังการขออนุญาตเข้าไปในเด้อ โอ้ค่ะเป็นแถวงามขนาดเลย สวยงามอลังการมากค่ะพี่น้องขบวนแห่เจ้าเมือง พระอรัญ
ประกาศอะไรที่ไหน
สามวันสามคืนนะคะพี่น้องวันนี้วันที่สองค่ะ ที่เพิ่นแห่เจ้าเมืองกุสุมาลย์ค่ะ สวยมากค่ะ สวยมากเลยค่ะ พอดียายเอ้ยอะไรออนพัก เออพอดีรู้บรรยากาศก็ดี